ยาคุมฉุกเฉินกินได้ไม่เกินกี่ครั้ง ยาคุมฉุกเฉินเป็นยาที่ใช้คุมกำเนิดฉุกเฉินในกรณีมีเพศสัมพันธ์ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วยาคุมฉุกเฉินนี้จะรับประทาน 2 เม็ดครับ ซึ่งเม็ดแรกนี้จะรับประทานหลังมีเพศสัมพันธ์ภายใน 72 ชั่วโมงครับ ส่วนเม็ดที่ 2 นี้ก็จะรับประทานห่างจากเม็ดแรกภายใน 12 ชั่วโมงครับ เชื่อว่าหลายท่านอาจเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า หากทานยาคุมกำเนิดอาจมีผลเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านมครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่ายาคุมกำเนิดฉุกเฉินมีผลต่อการเกิดโรคมะเร็งจริงไหม ซึ่งจริงๆ แล้วยาคุมกำเนิดมีผลต่อการเกิดโรคมะเร็งก็จริง แต่ก็มีผลในส่วนน้อยครับ เนื่องจากสาเหตุของโรคมะเร็งในเพศหญิง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ส่วนหนึ่งเกิดจากการมีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เพิ่มสูงขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งการที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายสูงขึ้นนี้ยังเกิดจากปัจจัยอื่นๆ อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการมีประจำเดือนก่อนอายุ 12 ปี การที่ประจำเดือนหมดช้าหรือหมดหลังอายุ 55 ปีครับ หรือแม้กระทั่งการมีบุตรช้า หรือแม้กระทั่งการมีบุตรหลังอายุ 30 ปี เป็นต้นครับ ว่าแต่ว่าหลายท่านเริ่มกังวลแล้วใช่ไหมครับ เนื่องจากยาคุมฉุกเฉินนี้มีปริมาณฮอร์โมนค่อนข้างสูง แล้วเราควรทานอย่างไรดี กรณียาคุมฉุกเฉินนี้ควรทานไม่เกิน 2 ครั้งต่อเดือนครับ เพราะว่าหากทานในปริมาณมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายของเรามีระดับฮอร์โมนที่แปรปรวน รังไข่ทำงานผิดปกติได้ครับ ก่อนจากกันสำหรับท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง อย่าลืมนะครับ การแพทย์แผนจีนมีทางช่วย เอินเวมีทางออก สามารถปรึกษาได้กับทีมแพทย์แผนจีนเอินเวนะครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ กดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ